สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสภาพงามๆนางฟ้าหนึ่งคันนะครับคันนี้เกณฑ์หนึ่งในพันเลยครับนานๆจะได้เจอสภาพสวยๆแบบนี้สำหรับ Suzuki Swift เครื่อง พันห้าร้อย นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงครับสภาพสวยไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ลองมาชมดูได้นะครับสีสันเงาฉ่ำยางใหม่แม็กสวยๆเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับใช้งานแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับตัวนี้ Suzuki Swift เครื่อง พันห้าร้อย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับห้าประตูทรงสวยๆใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะครับเช็คชมดูรถที่มีนบุรีบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเดิมๆเลยครับใครที่หาใช้งานนะครับมาชมเช็คได้เลยครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งให้ได้ครับรับประกันได้รถแน่นอนจะผ่อนก็ได้นะครับ สามพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นสีช็อกโกแลตที่เราเรียกกันแหละครับก็ลองมาชมดูได้นะครับนี่ครับภายในสวยเป็นตัวท็อปนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับตัวนี้สวยๆเลยครับภายในเบาะผ้าสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าครับมาเช็คดูได้มาชมดูก่อนนะครับบริการจัดส่งได้ทั่วไทยกับรถสวยๆห้าประตูทรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหาห้าประตูนะครับค่าย Suzuki ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับเปิดราคานี้เลยครับเตรียมตัวเตรียมใจมาได้เลยครับกับรถสวยๆขับกลับได้เลยครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ วัยทำงานวัยประหยัดก็เครื่อง พันห้าร้อย ตัวนี้ใช้งานได้สบายๆครับหาข้อมูลในกลุ่มของแฟนคลับเขาก็ได้นะครับใน Suzuki Swift ก็จะมีทั้งอะไหล่และอู่เก่งๆรวมถึงประสบการณ์ที่เขาจะแบ่งปันในการใช้งานรถรุ่นนี้นะครับลองชมดูก่อนนะครับสวยสมบูรณ์ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยอยู่ที่มินบุรีและสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จะส่งให้ได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ส่งให้ได้ครับจะจัดไฟแนนซ์ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้รถสภาพสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาอีโคคาร์นะครับ Suzuki Swift เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจด้วยสภาพด้วยทรงด้วยปีนะครับก็ใช้งานได้สบายกระทัดรัดนะครับเป็นเครื่องพันห้าเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับขับเที่ยวขับทำงานใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆครับรถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับหากท่านกำลังหาห้าประตูนะครับตัวนี้ได้ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหาได้ครับปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแจ่มเลยนะครับก็หลบค่ายใหญ่มาอยู่ค่ายเล็กก็จะได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ